อันนี้โอเค
โอเค ทางหินเนี่ย
เดินง่ายกว่า
ขาลงนี่รู้สึกว่าจะเหนื่อยกว่า
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นสบาย ฟ้ายังไม่ตื่นเลยลูก
ตื่นตีห้า
ทำไงดี ฟ้ายังไม่ตื่นแล้วทำไงดี เช้าเช้ามีทากเปล่าก็ไม่รู้ แต่เมื่อคืน เมื่อคืนมีฝนตก ตอนประมาณกลางดึกเลยมั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง แต่ก็ไม่เปียกก็ปกติก็อยู่ได้ เต็นท์โอเคอยู่ เต็นท์ปลอดภัย อ่ามาพอดีเลยล้างหน้าแปรงฟันเลย
หนาวมาก
ไม่มากพอไหว อ่ะไปกลับเต็นท์ลูกเข้าเต็นท์
นี่ ไปได้ไหมอ่ะ ไม่ไปอ่ะ นี่ซอฟเฟลเห็นไหมในมือ
<laughs> เก็บของเสร็จแล้ว เก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาของไปฝากไว้ เพื่อหาบลงก่อนไปกินข้าว มีเด็กหิวข้าวแล้วหนึ่ง
แต่ว่าหิวตั้งแต่ตีห้า
เริ่มโกรธ
หิวตั้งแต่ตีห้าเอาของมาฝากแล้วกี่โลทั้งหมด
เขามีเรื่องแปลกจะเล่าให้ฟัง
อะไร
เราขึ้นมา เรามีสิบหกโล ขาลงเรามีสิบเจ็ดโล ทั้งที่ขนมเราหมด
สิบเจ็ดโลนะของลง เดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องกันก่อน
อย่างเช่นปลาต้องโก
อย่างเช่นปลาต้องโก นั่งชิวๆกันอยู่ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวมีคนโทรมาใช่ไหม
ได้เวลาแล้วตอนนี้ก็แปดโมงกว่า เดินทางลงกันแล้ว วอเตอร์เร่งมากเลย
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งวอเตอร์มาดูวิวหลังแพ
นี่เราอยู่เท่าเมฆเลยใช่ไหม
ใช่ระดับเดียวกันเลยปะดูได้อยู่ระดับเดียวกับเมฆเลยปะ
อยากบินไปกินเมฆจัง
กินได้เหรอ
ก็มันมันคล้ายๆไข่หมา
อืม
อันนี้คือครั้งที่สามที่ฟ้ามามาเลยใช่ไหม
มาครั้งที่สอง
ฮะ
ขาลงก็หนักหน่อย
เสี่ยว
ไปถึงแล้วซำแคร่ นั่งพักกันอยู่
คนเต็ม
อ่ะซ้ำกกไผ่แล้ว อีกประมาณ
ห้าชั่วโมง
ห้าซัม อีกห้าซัม
อีกห้าซ้ำ
เตอร์เตอร์ขอแวะนั่งพักกินน้ำไม่รู้มีที่นั่งเปล่า
อืม นี่อันนี้ซัมอะไรแล้วไม่รู้
ซ้ำที่วันนั้นเรานั่งไง
อืม
ซ้ำหมูปิ้ง
สมุนปิ้ง
อุ้ยสวยสวยสวย
โอ้ผีเสื้อเหรอ พลานพลานแปร ต่อไปอีกร้อยสี่สิบเมตรเอง ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มีอะไรอะตกใจเลย เด็กที่ไหนเนี่ย
มัวแต่เสียเวลาเนี่ย
หูตอนมีหินนะแบบ
ยาก
เออ อาเตอร์บอกสิ
มีหินเป็นไง
มันแบบลื่น
ลื่น
ป๊าป๊ามาที่หนึ่งเตอร์มาที่สองมามาที่สาม
อืม แวะเกตติมหลอด ของน้องวอเตอร์
ถ้าก้าวสั้นๆน่ะมันจะไม่ปวดเท้าแต่ว่าถ้าก้าวยาวๆมันจะปวดฝ่าเท้า
เหรอ ยังไหวอยู่นะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อีกสักโลกว่า
อีกสักสองโลสามโล
ๆอืม ก็อดทนนะน้องวอเตอร์ก็อดทนนะเจ็บขานิดหน่อยนะแต่ก็ยังไหวอยู่ส่วนมาม่านี่
พักไปแล้ว
พักไปแล้ว
มันเสียวมันไม่ได้ปวดอะตัว
เหรอ
มันเดินแล้วมันเสียวแบบ
เดี๋ยวลงไปก็ซ้ำกกอกสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรไกลเปล่า
สองร้อยเมตรก็ประมาณสี่ร้อยเก้าของเตอร์
กี่นาทีอ่ะสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรกี่นาที
ฮะ ประมาณสิบนาที มาถึงซำกกอกแล้ว ลงไปอีกสี่ร้อยเมตรก็เป็นซัมบอน ซัมบอนแล้วก็ซำแฮก
ซ้ำคอคอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวเฮ้ยมันมีตัวมาหาตึก
หลบสิอย่าให้มันเข้ามาสิ
เพราะว่าอะไร มีตัวออกแถวเนี่ย
มาเดินนำไปนู่นแล้ว ใกล้แล้วอีกสองกิโล โอ้ ขาลงนี่รู้สึกว่าจะเหนื่อยกว่า
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นสบาย
คนสวยของผม
อะไร หวังใช่ไหม
เหนื่อยไหมคะ
จุ๊บ
ซัมบอนแล้ว
อีกนิดเดียวเอง
เอออีกเจ็ดร้อยเมตรถึงซำแฮก ตรงนี้เดินง่ายมากเลย ระหว่างซัมบอนไป ซำแฮก ทางเรียบๆเดินสบาย โอ้ เรียบๆไปยาวเลยนะ
เขาง่วงนอนแล้วอะ อันนี้โอเค
โอเค ทางหินเนี่ย
เดินง่ายกว่า
ก็ตอนนั้นสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วเขาเอาหินมาเรียงเรียงเรียงไว้ตลอดทางเลยให้เดินขึ้นไป
เข้าใจดีจัง
ดูสิเนี่ยเขาเรียงหินไว้เนี่ยเป็นทางเดินเลย
เข้าใจดีเนาะ
เออ
อาจจะบททดแทนเขา
เขาไม่จะ เก่งยังไง
เออ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยทางเดินไปทางหินตลอดทางเนี่ย
ไกลไหม
ไม่ไกล
ก็หินเขากองกันข้างหน้าลูก
เขาเล็งหินขึ้นไปเพื่อ
เพื่อให้เตอร์ถาม พอเตอร์ถามแล้วว่าเรียงทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเอาลงแล้วลูก
ไร้สาระมาก
ใช่ไหมคนที่เรียงหินใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ คนผ่านทางเขาก็หินมาวางกัน
แต่จำไม่ได้เลยนะว่าจะผ่านหินตรงนี้มา
เออเหมือนเตอร์จำไม่ได้ใช่ไหม
มาก็ไม่รู้ว่ามาผ่านมา
ไปทางไหนลี
ซำแฮกแล้วครับ ไป
โอ้ย
เดินไปก่อน
น้ำปั่นก็มีน้ำแข็งใสก็มีข้าวก็มีจ้า
โอ้มีข้าวด้วยใช่ไหมครับ อ่ะแวะกินข้าวกันก่อนซำแฮก แม่ค้าชวน อืม นี่กะเพราอีกแล้วเตอร์ก็หมูกระเทียม อร่อยไหมลูก อร่อยเออ เหนื่อยๆแล้วกินได้อร่อยหมดเลยอร่อยมาก
มารู้
กระเป๋าเราอยู่นั่น
ป้าบอกมึงรู้ผิดอีกแล้ว
กระเป๋าเราอยู่กับลูกหาบจริง
เออไปดูวิวหน่อยดูวิวหน่อยไป
ห้าม
อันตรายห้ามเข้าใกล้หน้าผาสูงชันไปดูที่สูงขนาดไหนเตอร์ กลัวปะ
น่ากลัวแหละ ถ้าใครตกไฟนี่จะเสียใจเลยนะ
<laughs>
อย่างเช่นป้ากับหมาเนี่ยถ้าป้ากับป้าตกลงไป
ฝันไปเถอะ
ไม่ตกหรอก
ฝันไปเถอะ
อู้เดินลงไปได้อีกนะไม่เดินแล้ว
เราอยู่เราอยู่ใต้ก้อนเมฆ ไม่มีใครมองเห็นเราหรอกใช่ไหม
อืม
ไม่มี
สูงมาก
ก็มองไกลไปด้วยถึงตรงนั้นเลย
สวยดี
ก็มองไกลไปถึงก้อนเมฆตรงนั้นเลย
อืม
ถ้าอ่านคำภาษาอังกฤษออกนะซ่อน
มาบอกอันนี้ไม่หนักถังแก๊สเปล่าๆไม่หนักเนาะ
อะไรนะ
อันนี้ไม่หนักถังแก๊สเปล่าๆ
หนักนะ
<laughs>
ไปคนละทางกันนะ
ไม่หนักอะไรหรอ หนักนะ
ก็ไปทางนี้ ก็จะกลัวมันตกบันได
ซ้ำสุดท้ายแล้วกำลังลงไปข้างล่าง
อะไรติดเท้าเนี่ยทากไม่ใช่
ตรงนี้เป็นบันไดที่โหดมาก บันไดหินที่โหดที่สุดเท่าที่เคยเดินนะครับ ตอนนี้บ่ายสองครับ ถึงแล้ว
เดินมาเหนื่อยมากเลย
แต่เตอร์เหนื่อยมากเลยมาม่าเจ็บเข่าด้วย
เหนื่อยอย่างกับเดินเดินภูเขาสูงที่สูงที่สุด เก็บไม้เท้าด้วย
เออเดี๋ยวไม่เท้าไปเก็บที่เดิม โอ้โหไปให้คนอื่นใช้ต่อลูก บาย บายไม้เท้าหน่อย อ๋อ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 
ถึงแล้วหมามา
ช่วงล่างพังหมดแล้วครับ
มีป้ายให้กำลังใจหมามาด้วยหมามา
นี่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเตอร์บอก
สาธุ ไป ขอบคุณแม่เท้า
คุณไม้เท้า เดินพาดภูกระดึงศูนย์กิโลแล้ว
ศูนย์กิโล
บาย บาย
อันนี้คือภาพอะไรเอ้ยมีกวางด้วย
พี่ยิ้ม
<laughs>
พี่ยิ้ม
สิบสี่สิบห้า
พี่ทำไมตอนลงมันเหนื่อยกว่าตอนขึ้นอีก
คือขาลงเราจะรับน้ำหนักอย่างเดียว
เหนื่อยมาก
ใช่
เหนื่อยแต่
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์
เหนื่อย
คุณเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
คุณท้อใจไหมครับ
ท้อใจอะไร ท้อใจตูด
คุณท้อใจไหมครับ ฉันท้อใจมากค่ะ
ท้อใจแปลว่า
แล้วพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไงมั่ง ไปรอกระเป๋าต่อกระเป๋าน่าจะมาถึงแล้วแหละเพราะไม่เห็นพี่เขาหาบกันมาเมื่อกี้
มาโกรธ
มากดเรื่องอะไร
มากดเรื่องที่มันเขียนว่ามาถึงซ้ำอะไรสักอย่างแปดร้อยใช่ปะ
เออ
แล้วแม่งก็ไม่ถึงสักที
อันนี้คือทางอันที่เราขึ้นมา
เนี่ย
ใช่หลังแฟร์ลูก
จากปางกกคาที่จะมาที่ทำงานบอกแปดร้อยเมตร
เออ เราก็มารับกระเป๋านะพี่ฝากพี่เขาเอาลงมา สามใบ
สิบเจ็ดกิโลนะคะ
ค่ะ
ห้าร้อยสิบบาท
รู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อย
เหนื่อยที่สุดในชีวิต
ใช่
เออ เดี๋ยวเอากระเป๋าเสร็จแล้วเราก็ไปกัน ไปเอาใบประกาศให้เตอร์เนอะทางนู้นไป
หนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขาขึ้นใช่ไหมคะ ขาขึ้นแปดโมง
ถึงบ่ายโมง
อันนี้
เนี่ยใบจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมใบประกาศนียบัตร
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วจะมีชื่อน้องวอเตอร์อยู่ตรงนี้ลูก
พี่ขา ปั๊มปั๊ม
ไปครับ เดี๋ยวขึ้นรถต่อ เดี๋ยวขับรถไปหาที่พักแถวแถวชุมแพเนาะคืนนี้ โอ้โห
สวยอะป๊าเดี๋ยวจอดรถแล้วลงไปถ่ายรูปเหลือเกิน ถึงไหนแล้วคะคุณผู้ชาย
ร้านเจ๊เจ๊เจ๊คิมครับ ผานกเขาครับ
<laughs>
จุดจอดรถรถประจำทาง
อ่าจุดจอดรถประจำทางคนที่มาเที่ยวภูกระดึง
อืม
จอดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกินข้าวกัน สวยนะ
มาถึงชุมแพแล้ว กำลังดูที่พักอยู่ ให้หม่าม้าไปหาที่พักให้ ไม่รู้ว่ายังไงนะ โรงแรมสบาย สบายแอดชุมแพ ไป เก็บของก่อน
ปะ
ฮะ
ร้านนี้อร่อยที่สุดอยู่ข้างศาลหลักเมือง
เหรอ
พี่โทรไปสั่งก่อนนะ
เหรอโอเค โอเคโอเค
แล้วค่อยไปกิน
โอเคไป
ทริปภูกระดึงทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
ดี
ดี หนูชอบไหม
ไม่ไม่ค่อยชอบเดินขึ้นเขา ที่ไปภูกระดึง
ทำไมอะครับ มันเหนื่อยมากใช่ไหม
เหนื่อยมาก
แต่ทริปนี้จะทำให้วอเตอร์อดทนมากขึ้น ไปอยู่ที่ไหนไปกินอะไร จะไม่มีอะไรลำบากอีกแล้ว หนูจะกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายใช่ไหม เรานอนในเต็นท์ก็ลำบาก น้ำก็หนาวมากๆ แล้วเราก็จะเจออะไร
กวาง
กวาง แล้วเจอตัวอะไรอีก
ทาก
ทาก รวมๆก็สนุกดีเนาะ มันก็ขาขึ้นมันก็เดินไวตัวเบา แต่ขาลงใช้หัวเข่าเยอะไปหน่อย หัวเข่าเจ็บนิดนึง แต่วอเตอร์ก็จะเมื่อยเมื่อยตามภาษาเด็กเด็กที่ไม่เคยออกกำลังกายใช่ไหมครับ เออส่วนป๊าป๊านี่คือปกติป๊าป๊าเขาไปหลายรอบแล้ว นอนสบายไหมที่นี่
ดี
อ่ะให้เทียบที่นี่กับนอนเต็นท์
นอนที่นี่ก็ดีแหละแต่บรรยากาศสู้เต็นท์ไม่ได้
เต็นท์ดีกว่าปะ
อืมอืมอืม
วันหลังเอาเตียงลมไปนะ
เขามีเตียงเนาะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
เออ
ทากจะมาไหม
ได้ไม่รู้เดี๋ยวรอพูดข่าวเอา
อ่ะ เราเก็บของเสร็จแล้ว เราเก็บห้องเสร็จแล้วนะคะป๊าป๊าก็ไปรอ เราเช็คของป๊าไปรอที่รถแล้ว ไปรอกินกาแฟวอเตอร์ไป ปิด iPad ลูก เจอป๊าชงกาแฟแล้วป๊า
กินกาแฟได้แต่ไม่ได้
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวปะ
กินกินบะหมี่
โอเค
น้องวอเตอร์กับมาม่าออกมากินข้าวกันแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามโรงแรมเลย ผักชีฝรั่งป๊าป๊าเขารู้เขาชอบเอามาจีบมา เขาเรียกว่าเป็นดอกกุหลาบ นี่มาแล้ว บะหมี่เนื้อของม้าดูเนื้อสิ ดูดีดูดีน่ากิน วอเตอร์เอาบะหมี่ของมาม่าไป เพราะมาม่ากินน้อย ส่วนป๊าป๊ากินชามเล็กซึ่งไม่เล็กยี่สิบบาทดู มันติดคุกแน่ไม่ต้องมอง กำลังกลับแล้ว
อืม ขับรถ วิ่งยาวๆเลยไปแกล้งค้อ จนไปออกโคราชชัยภูมิเข้าโคราชแล้วเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นทางด่วน ไปลงเอาท์เลทเดี๋ยวไปแวะเอาท์เลทกันสักหน่อย
ไปเที่ยวช้อปปิ้ง วันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
ประมาณนั้นเนาะ
น่าจะยาวไป
แล้วก็ตาลายมากเลย
เออเกิดอะไรขึ้นวะ
ทำทาง
จริงไหมเนี่ย
มั้งก็ปักไว้แล้วมีรถจอดอยู่
ข้างหน้านี่เขื่อนลำตะคองน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เยอะมาก
เยอะแค่ไหนคะ
เยอะแค่เต็มเต็ม
น้ำเยอะแค่ไหนคะ
เต็มปากอ่าวครับเต็มปากถ้ำไม่ใช่เขาเรียกอะไร เต็มเต็มเต็มทำเขื่อน
ทำไมคุณลิ้นพันกันคะ นี่กังหันอันเบ้อเร่อเลย ป้าทำไมเรามองไม่เห็นกังหัน
นั่นไงข้างบน
แต่มันหมุนอันเดียวนะ
ก็บางอันมัน ไม่โดนลม
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆมันจะเสียงดังวีดวีดวีดด้วยนะ
พักกินข้าวกันก่อนนะครับ มาม่าสั่งพิซซ่ากิน แล้วเราเอากลับไปกินบ้านต่อได้ด้วย <laughs> ร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีพิซซ่า มีโค้กด้วยมีเฟรนช์ฟราย
กินวันนี้ก็ได้มั้งลูกกินวันนี้ดีกว่า
เออกินวันนี้ไปเลย ได้ไม่ร่วง เด็กบางคนเดินไม่ไหวนะลงจากภูมาก็แบบ สงสารน้อง อืม นิโคล ตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์